ล่าสุดนะคะทางบอสนกพงศกรของเราก็ได้ไปออกรายการคุยแซ่บโชว์ค่ะพี่น้องโอ้ยต้องบอกเลยว่าเป็นรายการระดับประเทศเลยก็ว่าได้ค่ะ
ค่ะ อา อืม
บอกถึงหลายๆเรื่องในอ่าชีวิต
แม่น ก็คือเปิดใจเลยค่ะพี่น้องขา
อืม เปิดใจหมดเลยค่ะพี่น้องผู้ใด
แม่น
เพิ่งมาติดตามเนาะอยากรู้ว่าความเป็นไปเป็นมามันมาจั่งใดเป็นจั่งใดไปฟัง
อืม มีหมดทุกอย่าง
อืม แต่มื้อนี้เราสิมาเว้าถึงเรื่องนี้ล่ะค่ะที่ว่ากว่าสิผ่านมาได้ถือว่าเป็นเรื่องที่หนักมากๆสำหรับ
แม่น
บอสนกที่ได้เจอมานะคะนั่นก็คือคำว่าหมอลำกะโหลกกะลา
ค่ะ อืม
อืม
คำว่ากะโหลกกะลานี่หลายคนอาจสิเข้าใจแล้ว
ค่ะ มันเป็นหมายความว่าจั่งใดเป็นหยังจั่งมีคนมาว่าให้จั่งซี้แล้ว
เออ
คือได้แบบมีคำนี้ก็คือย้อนไปเนาะหลังจากที่ออกมาจากพ่อเอกระเบียบวาทศิลป์แม่นบ่คำพ้อยที่ว่าอยู่อ่าแต่ก่อนไปเป็นอ่าสมาชิกในวงระเบียบแล้วบัดนี้ออกมาขอพ่อเอออกมาแยกวงมาเฮ็ดวงนามวิหคอ่าตอนแรกแม่นบ่
ค่ะ อืม ค่ะ อืม แม่น แม่นค่ะ ชื่อนามวิหค
ค่ะ ค่ะ ออกมาแยกเฮ็ดแล้วบัดทีนี้อายุตอนนั้นก็แค่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าปีเพิ่นว่าจั่งซี้แล้วก็มีคนมาบอกว่าเป็นเด็กน้อยเออสิมีแบบสิมีปัญญาเฮ็ดวงได้คัน
ค่ะ อืม อืม
ปานนั้นบ่ไปเดี๋ยวก็ไปบ่รอดเดี๋ยวก็จั่งซั้นจั่งซี้
แม่นอย่าไปหาเฮ็ด ยุบวงซะ
อืม
อือเฮ็ดไปก็บ่อิหยังเกิดขึ้นประมาณนี้ค่ะ
เออ เฮ็ดไปก็เอ่อบ่มีหยังดีขึ้น
อืม
เออเพิ่นยอมรับเลยว่าคำนี้เป็นคำที่เจ็บมากๆแล้วก็คำว่าหมอลำกะโหลกกะลานี่ล่ะค่ะพี่น้อง
แม่น อืม
กะโหลกกะลาบ่คันซุมื้อนี้
โอ๊ย มากะโหลกกะลาหยัง
<laughs>
คิว อั่น หยังเกาะ คิว อั่น
คิวงาน
คิวงานยาวไปฮอดเท่าใด
อืม แล้วก็นี่ล่ะมาว่าเพิ่นเป็นหมอลำกะโหลกกะลาว่าเฮ็ดบ่ได้ดอกว่าง่ายๆซะ
ค่ะ อืม
กล้ากล้าได้จั่งใดออกมาขอแยกออกมาเฮ็ดวงนี่
อืม
เฮ็ดวงหมอลำบ่แม่นเรื่องง่ายๆเพิ่นว่าจั่งซี้
แม่น แล้วคือซุมื้อนี้ก็คือนี่ ให้เบิ่งเลย
เพิ่นก็เฮ็ดให้เห็นแล้วเนาะว่าออกมาเฮ็ดได้บ่แม่นว่าเฮ็ดบ่ได้แล้วกว่าสิออกมาได้นะคะก็มีการคุยใจเคลียร์ใจกับพ่อเอะเยอะแยะมากมายคือกันเพราะว่าก็อยู่ในหั้นอยู่ในวงระเบียบมาหลายปีเลยก็ว่าได้เป็นลูกรักลูกแพงเลยก็ว่าได้แต่ว่าคนเรามันก็ต้องมีการอยาก
ค่ะ อืม ค่ะ พัฒนาอืม
พัฒนา เอ อ
ก็คือบอสนกเพิ่นก็ว่า เออ สิมาแบบอยู่จั่งซี้บ่ได้ คนเราก็ต้องมีการพัฒนาต่อไป
แม่น เพิ่นก็อยากไปลองนะคะ
นั่นค่ะ
แล้วก็เว้าเว้าไปถึงเรื่องการออกมาเฮ็ดคณะหมอลำนี่เนาะก็ติดหนี้เป็นสิบล้านเลย
อืม แม่น
เออ ติดหนี้ในช่วงฤดูกาลแรกบ่บอกว่าติดหนี้
ช่วงประมาณโควิด ช่วงนี้ล่ะค่ะ
ค่ะอ่าโควิด เออ บอกว่าติดหนี้ฤดูกาลที่หนึ่งก็คือ
อืม
เพิ่นบอกว่ารายจ่ายแต่ละมื้อน่ะหลายกว่าค่าจ้างหมอลำ
อืม
ที่เพิ่นมาจ้าง
แล้วก็คนในวงมันบ่แม่นน้อยน้อย
อืม
มันเป็นร้อยคนพี่น้องคะ
อายุยี่สิบห้าปีดูแลสมาชิกเกือบสามร้อยคนค่ะในตอนนั้นเพิ่นก็บอกว่า
อืม
โอ้ยกว่าจะจัดการความรู้สึกเจ้าของได้
อืม
แล้วทางอ่าพิธีกรเพิ่นก็ถามว่าตอนนั้นก็แค่อายุยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าจัดการกับความรู้สึกเจ้าของได้บ่เพิ่นก็บ่ได้เดะค่ะคำพลอยเพิ่นว่าบ่ได้อืมเด็กน้อยเพิ่นว่าเพิ่นเป็นเด็กน้อยอยู่
อืม ก็เด็กกะก็ถือว่าเป็นเหมือนกับวัยรุ่นเด็กน้อยวัยรุ่นนี่แหละค่ะอายุยี่สิบสี่
ค่ะ
ยี่สิบห้าเนาะ
ก็ถือว่าเด็กน้อยแต่ก็อยากมีแบบมีความฝันเออจากคอนวอย
แม่น อืม
ตัวน้อยๆ
แม่น
มาเป็นหยังบัดนี้
แล้วก็ขึ้นมา
แดนเซอร์บ่
ยืนยืนก่อนยืนหน้าเวทีแบบว่าเรียนรู้ต่างๆ
อืมเอามายืนก่อนยืนหน้าเวที อืม
อืม
แล้วก็มาเป็นแดนเซอร์แล้วก็ได้มาร้องเป็นเป็นบทร้ายสลับไปกับพ่อเอะว่าจั่งซี้แล้วก็
อืม
ขยับขยับขึ้นมาเรื่อยๆจนได้มาเป็นหัวหน้าวงนามวิหคแล้วก็เป็นเสี่ยววิหคในปัจจุบันโอ้ก็ถือว่าผ่านมาหลายเนาะ
หัวหน้าเนาะ อืม แม่น
แม่นค่ะ
ก็คือประสบการณ์บอสก็คือหลายแรงพี่น้องคะแล้วก็ซุมื้อนี้คือสมกับเป็นหัวหน้าหัวหน้ารุ่นใหม่ที่ว่าอายุน้อย
เยอะแยะจริง แม่นค่ะ อายุน้อยแล้วก็
ค่ะ
ช่วงโควิดระลอกหนึ่งระลอกสองนี่ก็ถือว่าโอ๊ยกว่าสิผ่านมาได้หลายอย่าง
อืม
วิกฤตต่างต่างว่าสิเป็นเวทีพัง
อืม
หรือว่าอิหยังเพิ่นเปิดใจหมด
พายงพายุ
พายงพายุ
อะไรนะอันออนไลน์บ่ไอ้ไลฟ์สด
เพิ่นบอกว่าอืมเป็นเพิ่นกล้าบอกเลยว่าเป็นคณะหมอลำคณะแรกที่มีการแสดงทางออนไลน์ก็คือไลฟ์สดกลุ่มปิด
แม่น ก็คือ
ในช่วงโควิดเนาะ
แม่นก็สร้างรายได้ได้อยู่ค่ะพี่น้องค่ะก็คือได้มากมากเลยทีเดียวว่าแฟนคลับก็เยอะ
อืม แม่น
มีฐานอยู่แล้วพี่น้องคะ
เพิ่นบอกว่าคนมาติดตามเพิ่นหลายในช่วงที่ว่าเวทีพังแล้วก็มีคนเข้ามาเยอะแยะมากมายคนเบิ่งไลฟ์สดจากหลักร้อยก็เป็นหลักพันหลักหมื่นเข้ามาเรื่อยๆนะคะนี่ล่ะค่ะก็ถือว่าเป็นความเป็นมาเนาะย่อๆของบอสนกพงศกรคันผู้ใดอยากฟังเต็มๆเราก็ไปฟังได้ที่รายการคุยแซ่บโชว์นะคะ
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เพิ่น
เหมือนกับเรื่องราวต่างๆใครอยากรู้อะไรเกี่ยวกับบอสนกเกี่ยวกับต่างๆพี่น้องคะก็คือครบ
อืม เกี่ยวกับวง
ครบจบ
แล้วก็สิได้รู้เลยว่าบ่กะโหลกกะลาเออ
แม่นฟังเฮากะพอฟังกับป๊าดบอสนกคือสุดยอดอีหลีพี่น้องคะ
ค่ะ ไม่ใช่หมอลำกะโหลกกะลาเหมือนที่คนเคยสบประมาทเออเอาง่ายๆซะคนสบประมาทเลยแหล้วเอ้า
อืม ค่ะ
ก็สิสบประมาทตัวออกมาเฮ็ดวงบอกว่าจั่งใดบ่มีปัญญาดอก
อืม
อืมเซาเฮ็ดซะเฮ็ดกลับไปก็ส่ำนั้นบ่บ่ดีขึ้นดอกประมาณนี้เพราะว่าในช่วงนั้นนะคะหลายๆคนก็รู้อยู่ว่าคณะหมอลำใหญ่ๆนะคะในประเทศก็สิมีระเบียบประถมเสียงอีสาน
อืม ค่ะ
ค่ะกระแสหมอลำคณะอื่นๆก็เพิ่งสิมีมาในปีสองปีที่ผ่านมานี้แล้วก็พอมาเฮ็ดคนก็ว่ามันอาจจะเป็นไปบ่ได้แต่เพิ่นก็
อืมสามารถ
สามารถผ่านมาได้ปีแรกลงทุนสิบล้าน
แม่น
ปีที่สองไปหายืมเงินมาเฮ็ดต่อ จนปีที่สามเริ่มฟื้นฟูฟื้นโตมาได้นี่ล่ะปีที่สี่ปีนี้
อืม ก็จนมาแบบ
แม่นค่ะ
มีเกือบทุกอย่างแล้วสำหรับในวงเนาะพี่น้องเนาะอืม
แม่นมีทุกอย่างแล้วก็ เฮ็ดให้วงในตอนนี้ถือว่ากระแสดีมากๆค่ะสำหรับวงเสียงวิหคของเฮาค่ะก็ฝากไว้นำเนาะ
ค่ะ แม่น แต่ที่ขาดบ่ได้คือแฟนคลับแฟนเพลง
ค่ะ ที่คอยสนับสนุนแม่สนับสนุน
เหนียวแน่นแรง ค่ะ
ให้เงินมาไล่ขึ้นละล้านก็มีเพิ่นว่าจั่งซี้ก็ถือว่ายอมรับนะคะว่าพ่อพ่อแม่แม่ฮักอีหลีฮักเสียงวิหคฮักบอสนกอีหลี
แม่น ค่ะ
ค่ะ
นี่แหละเราก็มีข่าวคราวของบอสนกมาเว้าสู่พี่น้องฟังว่า
อืม ค่ะ
มันบ่กะโหลกกะลาอีหลีพี่น้องคะก็คือพี่น้องอาจจะเห็นแล้วว่าซุมื้อนี้คือ
ค่ะ
โอ้โห บูมแรงพี่น้อง
บูมค่ะเสียงวิหคเป็นวงที่บูมแล้วก็มีอะไรนะพงศกรแบนด์ใช่ไหม
ค่ะอืม
ค่ะ
นี่แหละ
ก็สามารถไปติดตามกันได้ค่ะเนาะ
ค่ะสำหรับมื้อนี้ขอลาเพียงเท่านี้พี่น้องคะฝากกดไลค์กดแชร์
ค่ะ
เพจเลือดส่องสองคนเนาะพี่น้องคะ
ค่ะสาวเนยอีสานข่าวข่าวค่ะแล้วก็สาวคำพลอยค่ะสามารถติดตามได้นะคะทั้งเพจทั้งช่อง
ค่ะ สาวคำพลอยค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สำหรับมื้อนี้ไปก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ